สวัสดีครับผมแม็กซ์ caster ผมน่าที่อยู่เกม Attack on Titan อีกเช่นเคยผมตอนนี้เราเล่นเป็น Mikasa ครับผมจะอย่างเช่นเคยผมนะว่าจะไปดูของก่อนทำอะไรได้บ้างทำอะไรใหม่ๆได้บ้าง อันนี้มันชิ้นส่วนนี่ไม่สนใจชิ้นส่วนหรอกกูหาเองได้ไม่ต้องซื้อ เอาอุปกรณ์ใหม่มีอะไรทำได้ไหมป่ะ ยังไม่มีอะไรเนาะ ทุกอย่างเป็นอันเดิมหมดงั้นผมก็ใช้ของเดิมที่มีเพราะผมว่าของเดิมที่ผมมีดีสุดแล้ว มีไอเนี่ย <laughs> ไอ ดาบทำความสะอาดนี่มันจะนั่นไปไหน ลดความยาวของดาบแล้วลดความคงทนแต่เพิ่มความคมอ่ะ ไม่เอาอ่ะแม่งดูไม่เท่อะซะเลยนะ อัปเกรดได้ไหมอ่ะมีอะไรที่อัปเกรดได้บ้าง First Generation อัปเกรดได้แล้ว First Generation MK2 เพิ่มความคมและความทนอัพเลยแล้วกันผมก็เล่นสายนี้มาแล้ว อัปเกรดดาบ First Generation นะผมนะ อย่างอื่นอัพได้ป่ะอย่างอื่นก็อัพได้หมดเลยอ่ะ เวอร์ชัน2เพิ่มความดันแก๊สแล้วก็เพิ่มความคงทนเพิ่มมา แล้วก็ <laughs> เพิ่มไม่ได้เลยอันนี้ชิ้นส่วนครบไหม ชิ้นส่วนครบครับผมนะแต่ว่าไม่มีตังค์เวรกรรมเอ้ยช่างมันก็แล้วกันโอเคไปกันเลย พอแล้วผมอัปเกรดดาบแล้วก็อัปเกรดแก๊สมาใช่ไหมได้ นี่ลิโก้ป่ะเนี่ยเอ้ยลิโก้ลิโก้ ผู้คนก็กำลังอพยพกันอยู่ตอนนี้นะเราจะต้องปกป้องเขาไว้ ได้ค่ะเข้าใจแล้ว ดีมากดูจากหน้าตาของเธอแล้วมาดูซิว่าเธอจะดีเหมือนกับที่ข่าวหรือเขาว่าหรือเปล่าหรือว่าดีแค่ปากโอ้โหยาลิโก้เดี๋ยวรู้เลย คนอื่นไม่น่าสนใจแล้วไปคุยกับเอียนนะเอียนมิทาบิใช่ไหมเออใช่เอียนมิทาบิผมจำชื่อแม่งได้ และทหารกลุ่มอื่นยังต่อสู้กันอย่างกล้าหาญงานของเราคือปกป้องผู้คนจากไททันโอเคไหม รับทราบค่ะ เอาล่ะงั้นเราไปกันเลยอาร์เคแมนเธอจะไปพร้อมไหม Yes sir sir yes sir เอาล่ะมาเร็วๆไม่ต้องบอกก็รู้โอเค ผิดปกติ abnormal ไททันบางตัวจะมีการเคลื่อนไหวที่มันผิดปกติใช่ไหมล่ะบางทีมันก็อาจจะเมินมนุษย์ที่อยู่ข้างๆมันแทนที่จะโฟกัสจากการกินบางทีมันก็เมินมนุษย์ไปซะเฉยๆมันเป็นพวกไททันที่เราไม่สามารถคาดเดาพฤติกรรมมันได้พวกนี้คือ abnormal นะผม ผู้คน อันนี้ไงไททันมันจะวิ่งมา abnormal เนี่ยคือมันไม่สนใจพวกทหารไงมันวิ่งมาดื้อๆเลยตรงนี้เนี่ยดูแม่ง <laughs> แล้วผมหาท่าวิ่งแม่งเด่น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 โอ้โหสนิทสดิ้งเหลือเกินนะเจ้าหล่อนมึงโดน Mikasa กูแน่กูบอกให้วิ่งวิ่งวิ่งนี่มาแล้ว บ้าเอ้ยทำไมพวกแม่งเมินมันแม่งเมินกูวะ มันเป็น abnormal ไม่ต้องไปคิดอะไรมากหรอกเราคาดเดาไม่ได้ มันเร็วมากกลุ่มยังตามไม่ทันเลยถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็นี่มันเร็วใช่ไหม Mikasa บอกได้เลยครับดูการปั่นสปินด้วยปุ๊บปุ๊บจี๊บม้วน โคตรโปรผมนะ นี่เป็นคนแรกของกลุ่มทหาร104ที่ฆ่าไททันได้ผม Mikasa คนแรกที่ฆ่าไททันได้คนอื่นแม่งโดนแดกกันไปหมดแล้ว <laughs> สมแล้วที่เป็นคนที่เก่งที่สุดในคลาสนี้ครับผม การอพยพยังมีอยู่เราต้องปกป้อง พวกประชาชนเอาไว้ได้ โดยการไปฆ่าไททันทั้งหมดใช่ไหมกูมาแล้ว มาเดี๋ยวไปไหนมึงจะไปไหน กู Mikasa เบียดโห เป้าหมายการป้องกันนั้นสำคัญในการต่อสู้ถ้าเกิดเป้าหมายการป้องกันถูกทำลายทั้งหมดเราก็จะแพ้การต่อสู้อ๋อนี่ก็คือการเล่นแบบต้องป้องกันใช่ไหมได้ กลัวเหรอฮะ ตูดติดตูดอีเวน abnormal นี่ไงบางทีมันก็ไม่สามารถคาดเดาการเคลื่อนไหวของมันได้มันคือ abnormal นั่นเองโอเค หมุนก่อนหมุนก่อนโอเคเห็นแล้วฟันขาเรียบร้อย แขนบ้างอะไรแขนมึงนี่โหเด็ดโดดเด่นมากมึงโดนกูแน่อะไรหมุนมาทางนี้หมูฟันแขนแน่นอนก็ไปก็หลังคอหมูลงมาด้านล่างฟันขาดเรียบร้อยโอเคเฮ้ยมีไททันโผล่มาเพิ่มอีกแล้วเหรออยู่ไหนวะ อยู่ข้างๆอยู่ข้างๆไหนเจอแล้วหมู ปุ๊บปุ้ง700มาเถอะ fucker Mikasa คือตัวละครที่เก่งทั้งการโจมตีและการเคลื่อนไหว เธอสามารถมีการโจมตีแบบต่อเนื่องได้อะโดยการกดปุ่ม Y มันจะเป็นยังไงวะ กด Y หลังจากที่โจมตี กด Y หลังจากที่โจมตีเพื่อการโจมตีหลายๆทาง ปุ่ม Y นี่มันปุ่มไหนวะกูลืมเนี้ย <laughs> ลืมตลอดเลยเว้ยบัดซบเอ้ยงั้นเดี๋ยวเราต้องลองหาเองปุ่ม Y นี่ปุ่ม Y นี่มันอ๋อเอ้ยคนแม่งเรียกแล้วคนแม่งเรียกแล้วไททันแม่งมาแล้ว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  เดี๋ยวเล็งข้างล่างเล็งข้างล่าง Combat mode เล็งข้างล่างโอเค โจมตีจากนั้นก็กดปุ่ม Y น่าจะเป็นสามเหลี่ยมป่ะน่าจะเป็นสามเหลี่ยมนะ ฟัน เดี๋ยว ผมหาปุ่ม Y อยู่ฟัน ไม่ใช่สามเหลี่ยม ปุ่มไหนวะปุ่ม X อะ โอ้ยเดี๋ยว Y อ๋อกด O นี่เองอ๋อกด O รัวๆอ๋อโอเคโหเพิ่งรู้เวได้มุดหาปุ่มอยู่ก็เกือบตายเดี๋ยวลบ โอเค แม่งเอ้ยมึงกูหาปุ่มอยู่มึงก็รีบจังเลย เดี๋ยวโอเคฟัน ฟาบฟันอีกรอบ นี่อ๋อฟันรัวๆโอเคกูเป็นแล้วเมื่อกี้ไม่เป็นเดี๋ยวไว้ มา combat mode เข้าไปอู้ฟัน โอ้ฟันต่อเนื่องเลยตายห่าเลยอ๋อคือไม่ต้องเล็งต่อก็ได้แต่ฟันรัวๆเลยโอเคมากูเป็นแล้วเมื่อกี้กูร้องเฉย มา Mikasa สามารถตีได้รัวๆ Eren ทำไม่ได้อะแม่งเลยโอเคกลยุทธ์ในการทำ mission ข้างทาง mission ข้างทางจะโผล่มามันจะมีสัญญาณเพิ่มขึ้นมาแล้วก็จะมีคนมาเข้าร่วมด้วย ต้องดูให้ดีว่าถ้าเกิดมันมาก็ควรจะไปเล่น ได้มา ตรงนู้นเลยเหรออ๋อต้องดูด้วยว่าเราจะควรจะไปตรงไหนเพราะตอนนี้ศัตรูเยอะอยู่เรายังไม่สามารถไปเล่น mission ข้างทางได้เราต้องปกป้องผู้คนก่อนโอเค ไหนวะ มา อ้าวเว้ยเดี๋ยวดิกำลังฆ่าตัวนี้อยู่แป๊บนึง ฆ่าตัวนี้ก่อนโอเคมาแล้ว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 ใจเย็นๆกูติดกำแพงเดี๋ยวมาแล้ว วุดฟัน เว้ยดิฟัน ฟันรัวๆโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ คนยังไม่โดนโจมตีคนไม่โดนโจมตีมา ไปไหนฟันขามัน เล็ง ฟันขาฟันรัวๆฟันรัวๆอ๋อถ้าเกิดตีไม่โดนก็ฟันรัวๆไม่ได้โอเค ฟันรัวๆฟันรัวๆโอ้โหแล้วขึ้นมาที่คอได้เลย อ๋อ ฟันโอเคโอเคผมยังงงๆอยู่แต่โอเคเริ่มเป็นแล้ว โอเคผู้คนอพยพได้สำเร็จไม่มีแล้วใช่ไหมโอเคตอนนี้ผมน่าจะไปที่ mission เสริมได้แล้ว โอเคเราทำได้เอ้ยเดี๋ยวดิกูยังไม่ทันไปเลยมึงจบ mission แล้วเหรอ เดี๋ยว mission เขียวยังไม่ทันได้ทำโอเคทำได้อยู่ไหมโอเคเดี๋ยวกูต้องรีบไปทำ mission เขียวกัน
間違いなく逸材だ。
มาแล้วมาแล้ว mission เขียวซาชาดีกว่าซาชากำลังไปกำลังไปซาชากำลังไป ติดอะไรเนี่ยโอ้ยดึง เดี๋ยวกำลังไป ดึงไปดึงไปเออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
私には
อะไร
帰る場所がある。
กำลังไปทำ mission เขียวเดี๋ยวตึกแบบไม่ค่อยมีตึกให้กูเกี่ยวเลยเว้ย
もできる。
เออมาแล้ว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 ไหนไหนไหนมาแล้วโอ้พัว ต่อเนื่อง พัวพัวพัวโอ้โห3 ครั้งรวดอ๋องี้นี่เองมันโคตรโกงอ่ะ skill ตีรัวของ Mikasa โอเค เดี๋ยวต้องไปคุยกับซาชาก่อนดิ
同じ班の人たちを見
ฉันติดหนี้บุญคุณเธอแล้วฉันจะจำไว้ไม่มีทางลืมเลยโอเคมาแล้วมาแล้วซาชา
怪我はない。
อ้าวเธอไม่นึกว่าจะมาเข้าร่วมด้วยอ๋อเธอซาชาให้เสบียงเรามาผมนะ ไป มุมหมอน มุมอ๋อ โอเคเริ่มจะพุ่งไปไกลๆได้ดีขึ้นแล้ว ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนหน่อยขึ้นไปข้างบนหน่อยบนหน่อยบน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 โอเคบนบนบนโอเค มวบ พุ่งเข้าไป โอเค โอเค ฝึกเรื่อยๆผมนะฝึกเรื่อยๆฝีมือผมเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
やっと撤退命令が出たってのにガス切れで壁も登れねえ。
เพื่อที่จะหนีมันให้ได้โถ่เว้ยแต่เราไม่มีแก๊สพอแล้ว
あそこに村が
เฮ้ยมึงเอาหน้าแล้วมีทางเลือกไททันมันอยู่ตรงนั้นนะเว้ย
ガスを補給できる。
เราสามารถเติมแก๊สได้เราต้องการถ้าเรายึดมันมาได้
残り少ないガスを使い果たせば本当に終わりだぞ。
แต่ว่าพวกเราจะเสร็จขึ้นถ้าเกิดมึงไม่ทำอะไรเลยนะเว้ย
訓練兵の誰にそんな決死作戦の指揮が
โถ่เว้ยแล้วคนทหารใหม่ใครมันจะทำแบบนั้นได้วะแม่งเอ้ย ไททันก็ต้องเยอะมึงรู้ไหม armin นี่หงอยเลยผมนะ ไทย Mikasa มาแล้ว ไงจ๊ะอามิน
armin、大丈夫？
armin นายโอเคหรือเปล่า ดูหน้ากูด้วย armin บอก <laughs>
Eren はどこ？
Eren อยู่ไหนล่ะ <laughs> อ่ะวิทยาศาสตร์น่าจะรู้ตั้งแต่อันนี้แล้วผมนะ กูถามถึง Eren แล้วมึงร้องไห้เนี่ยกูรู้เลย
訓練兵34班の5名
สมาชิก5 คนของกลุ่ม 34 ทุกคนตายไปหมดแล้ว
壮絶な戦死を遂げました。
เรียบร้อยเลย
Eren は
Eren
僕の身代わり。
ตายแทนฉัน <laughs>
armin。
armin ฮะ
今は感傷的になっている場合。
นี่ไม่ใช่เวลาจะมาแสดงความรู้สึกเว้ย ไม่อย่ามาแสดงความรู้สึกตอนนี้ Mikasa ต้องเก็บกดเอาไว้มากครับผม งงดิ
私は
ฉัน
強い。
แข็งแกร่ง
すごく強い。
โคตรแข็งแกร่งเลยบอกตรง
ので、私なら一人でも
แต่ถึงแม้ฉันจะต้องทำคนเดียว
あそこの巨人どもを蹴散らせる。
ฉันก็จะไล่พวกไททันออกไปให้หมด
あなたたちは腕が立たないばかりか、
พวกนายมันอ่อนแอและก็ขี้ขลาด
臆病で腰抜けだ。
เข้าใจกันไหม
ここで指をくわえたりしてればいい。
นายดูดนิ้วแบบเด็กทารกไม่ได้เลยและดูฉันจะทำทุกอย่างเองโอ้โหเป็นไงล่ะ
くわえてみて。
ซึ้งไหมพวกมึง โถ่เว้ยแผนที่จะทำลายพวกมันทั้งหมดด้วยไอ้คำพูดนั้นนะ บทซบเอ้ย เมื่อไหร่ที่เราจะต้องมาสู้อย่างเดียวได้ฮะไปช่วยแล้ว โอเคไป ภารกิจต่อไปคือต้องยึดฐานเสบียงคืนมาให้ได้ไป คึกเลยคึกเลยแจนบอกคึกเลยโอเคไป อ่ะ ตอนที่เราต้องป้องกันสถานที่ก็จะมีเลือดของสถานที่นั้นโผล่ขึ้นมาใช่ไหมเราต้องทำให้ได้ก่อนที่มันจะหมดโอเค โอ้ยยืดยืดขึ้นไปข้างบน กดค้างไว้ก็ได้ดิกดค้างไว้ก็ไปได้เรื่อยเลยเนี่ย เวรกรรมไว้เผลอเล็งคอโทษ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  <laughs> เผลอเล็งคอ เล็งด้านล่างด้านล่างโอเคมู พัวเอาเวนเล็งนี่อะดิ มูพัวต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องโอ้ยตอนนี้ได้3 ครั้งครับผม เรียบร้อยยังเล็งแขนเล็งเข้าไปฟันแขน เล็งคอเข้าไปฟันคอเรียบร้อย
私も行きます。
เข้า battle stage ใหม่
頑張りますよ。
เข้ามาแล้วเล็งเข้าไป ฟันรัวๆเผื่อไม่ตาย เฮ้ยแก๊สจะหมดแก๊สจะหมดลืมดูเลยเนี่ยเติมแก๊สก่อนเติมแก๊สก่อน ใช้แก๊สเพลินไปหน่อยโอเค ไง armin โฟกัสเอาไว้ โอ้มี side mission แจนด้วยนี่ช่วยแจนหน่อยไหมโหแจนแต่แจนมึงอยู่ไกลว่ะบอกตรง <laughs> แจนมึงอยู่ไกลว่ะเดี๋ยวกูไปช่วยก็ได้เวนนะอีแจนอีเวนมึงทำไมต้องอยู่ไกลด้วยวะ เฮ้ยกูมาแล้ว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  ไหนว่าแจน แจนกูมาแล้วกำลังไปยังติดพื้นที่อยู่มาแล้ว หวัดดีเดี๋ยว ออกมาก่อนโอเค มาช่วยแล้วแจนวุดพัว เว้ยมันติดขามันเฮ้ยพัวพัว พัว แล้วก็ต่อไปคอพัวโอเค โคตรรัวผมนะ ที่ไหนอีกตรงไหนอีกตรงไหนอีกมีป่ะมีอีกป่ะอยู่แถวนี้ไม่ใช่วะ เจอแล้วนั่นไง มุดพัวเวน ไม่ตายเหรอเมื่อกี้ตายป่ะน่าจะไม่ตายมั้ง
救援要請。
ตายแล้วนี่ โอเค ไหนวะอยู่ตรงไหนอีกอยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีก หามันไม่เจอเว้ย เดี๋ยวกูงงอยู่ เราเสร็จ mission นี้แล้วใช่ไหมงั้นไปช่วยคนอื่นแล้วไปช่วยคนอื่นแล้วไม่สนใจแล้ว ต่อไปใครต่อไปใคร อีดอีดกำลังไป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 ทุกคนรอก่อนรอก่อนอีด กำลังไปกำลังไปกำลังไป มาโก้มาโก้มาโก้มาช่วยมาโก้ใจเย็นมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยโหสถานที่มันโดนโจมตีนี่หว่า มันอยู่ตรงไหนวะตรงกลางเหรอเฮ้ยเดี๋ยวผมต้องช่วยมาโก้ผมจะรีบไปแล้ว ไหนโอเค มาแล้ว ขึ้นไป
このままじゃ。
Trigger Battle State พุ่งเข้าไปแล้วฟันเรียบร้อย มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วมีตัวไหนอีกไหมตรงนู้นเองอยู่นู้นเห็นแล้วเห็นแล้ว กำลังไปกำลังไปกำลังไปมาแล้วมูฟันเดี๋ยวไม่ใช่ตรงคอฟันตรงแขนก่อนอ้าวแม่งฟันตรงคอเลยเว้ยเอ้ยจะรีบไปไหนวะ อย่าเพิ่งเล็งคอดิเล็งแขนก่อนฟันพัวพัว สองอันจากนั้นก็ เล็งขา ชัวขาขาลงคอเรียบร้อยโอเค ทางนั้นตัวต่อไปอยู่ข้างหน้าเห็นแล้วเห็นแล้วซาชามีอันตรายแต่ฐานถูกทำลายอยู่เนี่ยกูอยากไปช่วยซาชานะแต่กูต้องไปเล่นฐานก่อนไปหาฐานก่อน มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ไหน เล็งล่างไปฟันฟันเวนี่ เล็งด้านล่างสุดโอเคฟันขาขาขาแขนโอเคเล็งต่อ แขนคอเรียบร้อยเยี่ยม Trigger Station เด้งขาขาแขน เรียบร้อยตายหาหมด มีใครไหมตรงแถวนี้มีอีกตัวนึงนี่ อ้าว กลุ่มสุดท้ายมาแล้วผมนะไททันกลุ่มสุดท้ายมันบอก โหไม่ท้องมึงใหญ่ขนาดนั้นไททันท้องหมดเนี่ย <laughs> มันใหญ่ขนาดนั้นวะ อ้าวเดินใหญ่ ไหนติดเวลาเร็วคุณไปบู๊ต่อ อยู่ทำตาหยาดเยิ้มด้วยนะ มึงไม่น่ารักหรอกไม่ต้องยิ้มให้กล้อง <laughs> ไอ้เวรนี่ ไหนวะแถวนี้มันอยู่ตรงนู้นอยู่นั่นเห็นแล้วแล้วนั่นไง สวัสดีไททัน ลงมาลงมาเลื่อนมาโอเคฟันแขนแขนลงคอ
大きいや
ไม่โดนคอวะ ฮะไม่โดนคอใช่ไหมมูบพัวเรียบร้อย
本部の中にないかも。敵の数が多すぎる。
โอเคฐานน่าจะปลอดภัยแล้วเดี๋ยวไปช่วยคน mission เขียวก่อน ตรงไหนวะ อ๋อไททันบางตัวมันจะหลบไม่ให้เราสามารถขึงมันได้ง่ายๆอะไรเงี้ยอ๋อบางทีก็จะมีการมีโหมดแอนชอร์มีมิเตอร์ของแอนชอร์โผล่มาไอ้ที่ขึงจะโผล่มา เราจะต้องเขย่าแข่งกับมันอะไรเงี้ยโอเคสวัสดีโอ้โหอะไรวะเนี่ย เวยเนี่ยเดี๋ยวเอาตัวอ่อนก่อน พัวไอ้ตัวนี้ก่อน สู้มันเลยเดี๋ยวไปช่วยคนนู้นก่อนดิเดี๋ยวอย่าเพิ่งออกจาก battle ก่อน ไปช่วยคอนนี่ก่อนมันจะตายหาเนี่ยกูมาแล้วคอนนี่ใจเย็นมาแล้วไงคอนนี่ มีอะไรไหม อ้าว ไม่กูมาทำไมเนี่ยฮะ อ๋อ เราอ๋อต้องช่วยไปสู้เหรอ mission นี้คืออะไรอ๋อต้องช่วยเหรอ ช่วยตรงไหนวะเอาตายห่าหมดแล้ว ทุก <laughs> คนแม่งตายห่ากันทีละคนทีละคนเลย เดี๋ยวโอเคเล็งเข้าไปมูเข้าไปฟันหัวหัวหัวโอเคต่อไปคอหัวเรียบร้อย ยังไม่พอยังไม่เรียบร้อยหัวฟันคอเรียบร้อย complete mission ฟิกกัน trigger strike ลงมาด้านล่างลงมาด้านล่างเล็งใหม่เข้าไปยิงฟันโอ้โหแม่งเข้าถึงเลยเว้ย เดี๋ยวก่อนทำอันนี้ไปที่อื่นก่อน ออก section state ไปที่ mission เขียวตายหาทีละคนแล้วเนี่ย เดี๋ยวดิไปช่วยคนนู้นก่อนผมก็รีบกันจังเลยเดี๋ยว เดี๋ยวไปเอาช่วยตัวสีเขียวกัน ไหนวะซาชามาช่วยแล้วซาชามาช่วยแล้วแป๊บนึง มาอย่างไวแก๊สอุ้ยเดี๋ยวดาบหมดดีกว่าลืมดูเลยเนี่ยชิบหายแล้วเปลี่ยนดาบก่อนจึ๊บโอเคปุ๊บโอเค ไปหมุนหัวแขนขาคอเรียบร้อย Trigger Stage ยิงฟันคออีกรอบหมดเกลี้ยง มีอีกไหมมีอีกใช่ไหมฟัน ฟันคอเฮ้ย มึงถึงเหรอ เดี๋ยวเอาใหม่มูเข้าไปฟันคอเรียบร้อย เนี่ยโอเค รีบไปป้องกันตรงกลางได้แล้ว มาแล้ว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 ตรงกลางตรงกลางมาแล้วมุน มวนมาแล้วแก๊สกูจะหมดแล้วเนี่ย มา Trigger Stage เล็งมุดโอ้ยมันติดอ๋อมันจะมาบังได้เหรอโอ้ยเวนี่เฮ้ยเดี๋ยวเล็งฟันฟันขา ต่อเนื่องฟันแขนฟันขาเล็งอ้าวเกิดขึ้น เอ้า โอ้จะพังอยู่แล้ว เธอน่ะกูมาแล้วเนี่ยกูอยู่ตรงนี้เอง เอ้กูมาแล้วกูมาแล้วไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง ทันอยู่แล้วนะฟันขา ฟันแขนฟันต่อเนื่องฟันคอตายยังไม่ตายใช่ไหมเอาปิวมาได้ไงเนี่ยโอ้ย ปะโถยอีเวนี่ โอ้ยโอ้ยกูอยู่ไหนกูหายไปไหนวะเนี่ยเดี๋ยวกูอยู่ตรงไหนเนี่ยอ๋ออยู่นี่มันใส่ใช้พลังพิเศษ ยิงขึ้นไปเพิ่มพลังโจมตีดีมาก โดดขึ้นไป ฟันคอหัวเรียบร้อย Trigger Battle Straight ฟันไอตัวหาเล็กเรียบร้อยใครไหมมีอีกเหรอมึงมาฟันอีกเต็มหน้าเรียบร้อยหมดเกลี้ยง ที่รอบๆตายหาหมดแล้ว มีใครยังจะไม่น่าจะมีใครเหลือแล้ว มา เจ้าไปผมลืมชวนคนเลยเนี่ยไม่สนนะกูฆ่าอย่างเดียวกว่าช่วยแล้ว วันปึ๊บเล็งยิง ไปไหนเฮ้ยไปไหนมุดปุ๊บหัวเรียบร้อย Trigger Battle State Trigger Battle Stage เล็งตรงขาพุ่งเข้าไปฟันขาฟันขาฟันต่อเนื่องชุบชุบชุบเล็งใหม่ วิ่งเข้าไปฟันต่อเนื่องชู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 โอเคเล็งใหม่วิ่งเข้าไปฟันต่อเนื่องชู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 เล็งใหม่ฟันเข้าไปฟันต่อเนื่องชูชูตาย เฮ้ย มันมาคล่องตอนสุดท้ายนี่เองตอนแรกๆไม่มัวแต่ติดนู่นติดนี่ผมนะผมเพิ่งจะคล่องเมื่อกี้นี่เองเฮ้ย ฟันต่อเนื่องแล้วก็เล็งใหม่ก็ฟันต่อเนื่องแล้วก็เล็งใหม่ Mikasa เล่นมันมาก โอ้ Mikasa ที่สุดยอดมากเลยเธอไม่หวั่นไหวได้เลยไม่หรอก มึงไม่รู้อะไรเอาซะเลย
いつもみたいに冷静じゃない。
เธอไม่เหมือนเดิมเลย
まじゃいずれ。
ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ต่อไปแล้วก็แก๊สหมดแน่เรียบร้อย โอ้แอก Mikasa และแล้ว Mikasa ก็ล่วนลงมาครับผม ตอนแรกผมก็คิดว่าเธอจะตายตรงนี้ครับผมนะเพราะว่า
この世界は残酷。
ในพระเอกก็ตายไปแล้วไง <laughs> โลกนี้มันช่างโหดร้ายจริง ไอ้อ้วนนี่อีกแล้ว <laughs> มึงอ้วนมาจากไหนวะเนี่ย Mikasa เก็บดาบเนี่ยผม
そしてとても美しい。
แต่ก็สวยงาม โอ้ มาเลยเหรอ
いい人生だった。
ฉันมีชีวิตที่ดี โอ้ย เสียง Eren มาสู้ดิสัตว์ <laughs> บอกโอ้ได้สู้ก็สู้วะ <laughs> ไททันมาสองฝั่งครับผมนะตอนแรกก็นึกว่า
ごめんなさい、
น่าจะไม่รอด
私はもう諦めない。
โทษทีเนี่ย Eren ฉันช่วยไม่ได้เลย
死んでしまったらもう
ถ้าฉันตายที่นี่แล้วก็
あなたのことを思い出すことさえできない。
ความทรงจำของฉันก็จะหายไปเหมือนกัน เย้ย โอ้ พัวพัวพัว เต็มเข้าเบ้า กลิ้งเลยครับผมนะมึงขอมาจากไหนใช่ไหมมึงโดนกูแล้วครับผมนะไททันปริศนาโผล่มาช่วย Mikasa ตอนแรกผมก็งงเอาทำไมอยู่มันต่อยกัน โอ้โหและมันเป็นไททันที่ล็อกมากผมนะ ไททันแม่งล็อกมาก
巨人が
แม่งฆ่าไททันไปคำรามไป
巨人を殺してる。
ไททันฆ่าไททันไททันเนี่ยนะ
ただひたすら困惑した。
ฉันสับสนมาก
巨人が巨人を殺す
ฉันไม่ได้ยินมาก่อนเลยว่าไททันจะฆ่าไททันด้วยกันเอง
聞いたことがない。
เอากระทืบใหญ่เอามันไหมเอา
そしてかすかに高揚した。
แต่ว่ามันก็ทำให้รู้สึกปลื้มเล็กน้อย เรียบร้อย
その光景は
บิช มันเหมือนกับว่าฉันกำลังดูความโกรธของมนุษยชาติอยู่อย่างนั้นแหละ
人類の怒りが体現されたように見えた。
กูโกรธมากกูบอมเลยเป็นไงบ้างเกรด B เลยแม่งเอ้ยกูว่าแล้ว <laughs> พลาดบ่อยรอบนี้แบบซบเอ้ย level up เลย skill เพิ่มขึ้น มีอุปกรณ์ใหม่ ในอุปกรณ์ depot Mikasa ได้ skill ใหม่ swoop ในการฟันลงใช่ไหมล่ะผมจำได้ skill เนี้ย อ๋อนี่ไง Mikasa มี skill ติดตัวคือ chain attack สามารถโจมตีได้หลายครั้ง แต่ Eren ไม่มีไง Eren โจมตีได้แค่ครั้งเดียว Mikasa สมแล้วที่เป็นตัวเทพ โอเคได้อุปกรณ์มาพร้อม นี่ ได้เล่น Mikasa อีกไหมเนี่ยรู้สึกว่าเมื่อกี้ผมยังไม่ค่อยจะรู้เรื่องเลยบัดซบเอ้ย โอเค ฉันถูกช่วยเหรอ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ เรียบร้อยครับผมโอเค งั้นผมขอตัด part ไว้นี้ก่อนกันผมนะ part หน้าค่อยมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นกันแล้วกันผมว่า part หน้าจะได้เล่นเป็น Eren บอกว่า เฮ้ยจะได้ต่อยไททันเล่นแล้วใช่ไหมเอ้ยไว้เจอกันใหม่วันหน้าผมไม่เป็น caster ที่ก่อนฝูง